ปากซอยโยธินพัฒนา3ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของ
บอกว่าคนสุรินทร์มาแล้ว รถบนเวทีก็กรุณาหลบหนีได้นะครับ เพราะรายงานบนเวทีไม่ได้เดินหน้าต่อไป พี่น้องครับคุณนะครับ
มากบฏนะครับคุณพี่ผู้หญิง กบฏนะครับกบฏนะครับยินดีเป็นกบฏใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปมาฟรีค่ะแต่บริจาคแล้วแต่น้ำใจ ขอให้สดใสขอให้ช่วยกันขจัดภัยของประเทศชาติบ้านเมือง
ครับแจกนมเลยแจกนม รถนายชวนโดมีนมแจกนะฮะ นมเนี้ยติ่งดูนั่น เนี่ย นมหมดแล้วเราแจกข้าวเหนียวหมูต่อ